สวัสดีนะคะเด็กๆ วันนี้ครูอ้อยจะพานักเรียนมารู้จักคำว่าพยางค์ค่ะ พยางค์ก็จะหมายถึงนะคะเสียงที่เปล่งออกครั้งหนึ่งๆโดยเสียงนั้นจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ค่ะ โดยเสียงที่เปล่งออกมาหนึ่งครั้งเรียกว่าหนึ่งพยางค์ หรือถ้าเปล่งเสียงออกมาสองครั้งก็เรียกว่าสองพยางค์นะคะ คำว่าประวัติศาสตร์อ่านว่าประวัติศาสตร์มีจำนวน4พยางค์ค่ะ สวรรค์ อ่านว่าสวรรค์มีจำนวน2พยางค์ค่ะ ทีนี้เรามาดูองค์ประกอบของพยางค์นะคะ องค์ประกอบของพยางค์นะคะพยางค์หนึ่งจะประกอบด้วยเสียงอย่างน้อยที่สุด3เสียงค่ะ คือเสียงพยัญชนะต้นเสียงสระและก็เสียงวรรณยุกต์ บางพยางค์อาจมีเสียงพยัญชนะท้ายเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเสียงซึ่งเรียกว่าตัวสะกดนะคะ เสียงพยัญชนะต้นก็คือเสียงที่เปล่งออกมาก่อน บางคำจะเป็นเสียงพยัญชนะเดี่ยว บางคำจะเป็นเสียงพยัญชนะควบกล้ำก็ได้นะคะตัวอย่างเช่นอ่างพยัญชนะต้นคือออ่าง ลิฟพยัญชนะต้นคือลอลิง ดาวพยัญชนะต้นคือดอเด็ก คลองพยัญชนะต้นคือคอควายลอลิงควบกล้ำกันค่ะ ไกรพยัญชนะต้นคือกอไก่รอเรือ ขวานพยัญชนะต้นคือขอไข่วอแหวนค่ะ เสียงสระค่ะ เสียงสระก็คือเสียงที่เปล่งตามติดมากับเสียงพยัญชนะนะคะเช่น งา เสียงสระอาค่ะชนเสียงสระโอ เสียเสียงสระเอีย และเกาะเสียงสระออกค่ะ เสียงวรรณยุกต์ค่ะ เสียงวรรณยุกต์ก็คือเสียงที่เปล่งออกมาพร้อมกับเสียงสระเพื่อให้มีระดับเสียงสูงต่ำต่างกันไปเช่นใหญ่เสียงวรรณยุกต์เอก เพื่อเสียงวรรณยุกต์โท สีเสียงวรรณยุกต์จัตวาค่ะ ต่อไปมาดูมาตราตัวสะกดนะคะ เสียงในพยัญชนะไทยนะคะมี21เสียง แต่ทั้ง21เสียงนี้นะคะทำหน้าที่เป็นพยัญชนะท้ายพยางค์หรือตัวสะกดได้เพียง8เสียงเท่านั้นซึ่งเราเรียกพยัญชนะท้ายพยางค์ว่าตัวสะกดนะคะ แบ่งเป็น มาตราตัวสะกดนะคะแม่กอกาแม่กกแม่กงแม่กดแม่กลแม่กกแม่กลมแม่เกินและแม่เกิลค่ะ แม่กอกานะคะคือพยางค์ที่ไม่มีเสียงพยัญชนะท้ายพยางค์เช่น แม่ใคร มา แม่กกคือเสียงพยางค์ที่มีเสียงกอไก่ท้ายพยางค์นะคะเช่นทุกข์สุขมัก แม่กงค่ะคือพยางค์ที่มีเสียงงองูท้ายพยางค์เช่นองค์ปรางทอง แม่กดค่ะคือพยางค์ที่มีเสียงดอเด็กท้ายพยางค์เช่น อาทิตย์ สิทธิ์ ครุฑค่ะ แม่กล คือพยางค์ที่มีเสียงนอหนูท้ายพยางค์เช่น สถานการบริเวณ แม่กบคือพยางค์ที่มีเสียงบอยไม้ท้ายพยางค์เช่นกราบกราฟ โลกนะคะ แม่กลมเสียงที่มี พยางค์ที่มีเสียงมอม้าท้ายพยางค์เช่น ขนมกลมอาสมเป็นต้นนะคะแม่เกยค่ะคือพยางค์ที่มีเสียงยอยักษ์ท้ายพยางค์เช่นกล้วย ปลายผู้ชาย ส่วน แม่สุดท้ายก็คือแม่เกิล คือพยางค์ที่มีเสียงวอแหวนท้ายพยางค์เช่น แมวไข่เจียวเป็นต้นค่ะ ค่ะเป็นที่น่าสังเกตว่าเสียงตัวสะกดอาจจะไม่ตรงกับรูปของตัวสะกดที่เราออกเสียงเช่นนะคะอาทิตย์เขียนด้วยต่อเต่านะแต่เวลาออกเสียงตัวสะกดนะจะเป็นแม่กด สมโพธิค่ะเขียนด้วยชอช้างเวลาออกเสียงตัวสะกดจะเป็นแม่กดค่ะ พักเขียนด้วยคอควายแต่เวลาออกเสียงตัวสะกดจะเป็นแม่กกค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเรื่องของพยางค์ก็จบลงเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ